คลิปมื้อนี้เฮ็ดแนวกินง่ายๆ จ้า เป็นเมนูล้างตู้เย็นเนาะหญิง เครื่องในไก่อยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็โครงไก่เนาะจ้ะ หญิงเปิ้ลก็สิเอามาผัดกะเพรากินแซ่บๆ จ้า ผัดกะเพราขาดบ่ได้ก็ต้องเป็นไข่เจียวกับไข่ดาวเนาะหญิง ตอนแรกว่าสิพากันเฮ็ดไข่ดาวจ้า เอาไปเอามาขี้คร้านแหม <laughs> ก็เลยได้ทอดไข่เนาะจ้า ทอดไข่มื้อนี้กินกันสามคนจ้า เป็นเมนูวันหยุด แต่ว่าเป็นวันเสาร์นะคะ อ้ายชเวงก็ไปเฮ็ดงานหญิง ฉันอยู่ห้องกับหญิงเปิ้ลกับน้องสาว แล้วก็จะมาเจียวไข่กิน เจียวไข่แล้วแล้ว ตอนแรกว่าสิผัดแค่กึ๋นกับผัดตับเนาะจ้ะ เป็นเครื่องในไก่ บัดทีนี้เบิ่งไปเบิ่งมา เอ้า คือเป็นสีหน่อยๆ ก็เลยสับโครงไก่มาผัดใส่นำ หน้าตามันก็สิแปลกประหลาดแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> อันนี้เฮาสิเอาไปต้มเอาน้ำเมือกน้ำคาวมันออกซะก่อนเด้อจ้ะ เฮาจั่งสิเอามาผัดเนาะจ้ะ ผัดก็ผัดกะเพราทั่วไปเลยหญิง ใส่น้ำมันหอยปรุงรสนะคะ ผงนัว แล้วก็น้ำตาลรสดีเนาะจ้ะ น้ำตาลก็แล้วแต่มักนะคะ ส่วนครอบครัวซุมฉันนี่ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยหญิง กินติดหวานเนาะจ้ะ กะว่าผัดทุกอย่างเข้าเนื้อแล้วเฮาก็สิใส่หอมหัวใหญ่ลงไป หอมหัวใหญ่นี่บ่ต้องเฮ็ดสุกแฮงเด้อหญิง มันสิหวาน กรุบๆ กรอบๆ เนาะจ้ะ กะเพราก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะหญิง บางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่หยังนะคะ เป็นผัดกะเพราร่อนๆ ใส่แต่ใบกะเพราเนาะจ้ะ แต่ว่าเราก็จะเพิ่มหอมหัวใหญ่ลงไปเพื่อความนัวความหวานนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟจ้า หุงข้าวหม้อบักใหญ่เลยจ้ะ มื้อนี้พากันกินข้าวเช้าตอน 11 นาฬิกาหญิงเอ้ย <laughs> มาจ้า เมนูง่ายๆ เมนูล้างตู้เย็นเนาะจ้ะพี่น้อง กะเพราเครื่องในไก่ แล้วก็สิเจียวไข่นะคะ หญิงเบิ่งเขาหุง ฉันหุงลงมาสู่หญิงเปิ้ลกิน หุงข้าวน่ะ ฉันหุงอยู่ข้างบนห้องฉัน แล้วฉันก็ยกลงมากินข้างล่างกับพวกหญิงเปิ้ลกับน้องสาวเนาะค่ะ กินสองอย่างส่ำนี้แหละจ้ะหญิง มื้อนี้ เพราะว่าตอนแลงสิพากันเฮ็ดสาคูไส้หมูนะคะ ก็ค่อนข้างสิอลังการงานสร้างอยู่หญิง ก็เลยมื้อนี้พากันเฮ็ดเมนูกินง่ายๆ ดีกว่าเนาะจ้า มาจ้ะพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกัน คลิปนี้สิเอาไปลงอยู่ช่องเฟซบุ๊กส่วนตัวของฉันเด้อจ้ะ เปิดสร้างรายได้คือกันนะคะ จะลงคลิปทุกวันตอน 6 โมงเช้า ฝากพี่น้อง FC กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันแหน่เด้อจ้ะ ผู้ใดตามคลิปนี้มาจากเพจกินนัวร์ครัวบ้านๆ คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ